จบแล้วครับ เมื่อกี้คลิปที่ผ่านมาเราเพิ่งขอไปว่า อย่าตกครับ แต่ตอนนี้ครับ นะ ตกเหมือนฟ้าพิโรธฟ้าโกรธครับ ถล่มลงมาเต็มที่ครับตอนนี้ ยิ่งกว่าเละครับผม หน้างานพวกเราครับ เละตุ้มเป๊ะครับ ทีมงานก็มานั่งล้อมวงกันอยู่นี่ครับผม ว่าไม่สามารถที่จะทำงานได้ครับ พรุ่งนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำงานครับ เพราะว่าน้ำป่าไหลลงมาแน่นอนนะ ผู้จัดการก็นั่งเล่นเกมมาแล้วครับผมเนี่ย ผมว่าจะไม่ให้ตัดผม บอกว่าจะไว้ทรงร็อกเกอร์ครับผมเนาะ จะไว้ทรงมาริฮอนน่าครับ มาริฮอนน่า มาริฮวนน่า สายฮา มาริฮอนน่าสายฮา มาริฮอนน่านี้ คือเรียกว่ามาริฮอนน่าสายฮา นะ พวกเราก็นั่งอยู่ด้านในนะ ไม่รู้จะว่ายังไง <laughs> ผู้จัดการสายหนาว <laughs> เนี่ย เละตุ้มเป๊ะครับผม เละกันหมดแล้วครับพี่น้อง จอดทุกคันครับ โอ้ ยังมีทีมงานธนบุรีครับเนาะ ยังทำงานอยู่ครับ โอ้ครับพี่น้องเอ้ยครับเนาะ เขาเรียกว่า สาหัสบวกสากรรจ์ครับงานนี้ ยอดเลยครับผมเนี่ย ดูทีมงานพวกเราครับ จอดกันทุกคันนะ วันนี้ไม่ได้ทำทั้งวันแล้วครับ นึกว่าจะทำทางไว้ครับ พรุ่งนี้จะเริ่มใหม่ แต่ครับหมดหวังแล้วครับ ตรงนี้เป็นที่แอ่งกระทะครับเนาะ เวลาฝนมานี่น้ำทั้งมวลทั้งหมดไหลลงมาตรงนี้แหละครับ ไหลลงมาด้านล่างครับ จบแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศของเรา ทีมงานก็ห้อมล้อมกันครับเนาะ อ่ะ พักผ่อนกันไปครับ เป็นเรื่องปกติครับผม ผู้จัดการก็นอนเล่นโทรศัพท์ครับ อ่ะ พี่น้อง ชีวิตต้องสู้ต่อไปเนาะ เนี่ย วันนี้มีทีมงานผู้ใหญ่บ้านมาเยี่ยมครับเนาะ ให้กำลังใจพวกเรา เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ผู้จัดการนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง งานเราถึงไหนมาไหนอะ คุยแล้ว ไปเอาคลิปไปคลิปหนึ่งไหม คุยหน่อยแล้ว ขอคลิปหนึ่ง ขอคลิปหนึ่ง
ไม่มีอะไรพูด
อิ่ม
ฝนตกอยู่
ก็ไม่คิดว่าประมาณกี่วันเราจะจบ
ไม่ตกปีให้ครึ่งเดือน
จบไหม
เห็นงานเลย
อะไรจบ
จบแล้ว
เราจบหรือว่างานจบ
เราจบ
<laughs> ก็ไม่คุยกันก่อนผมไม่รู้จะว่าไงนะผมไม่มีที่ไปก็ต้องทำคลิปในร่มนะครับทำคลิปใต้เต็นท์ครับ ผู้จัดการตอนนี้เรามีทีมงานมากี่คนละ รถดำมากี่คัน
ดำเก้า
9 คัน รถขุดกี่คัน
ขุดสอง
รถดันกี่คัน
ดันหนึ่ง ดันสองดัน
ดันสองทั้งดันทั้งขุด
อืม
คิดว่าพวกเราจะไปได้ จะรอดหรือจะอยู่แล้วจะไป
ไม่เจ้าก็เจ๊ง
ไอ้ข้างหลังมากกว่า
น่าจะนอนมีสองอย่าง นอนมาแล้ว
นอนมาแล้วไอ้เจ๊งนี่เห็นลำไรลำไรแล้ว
ลำไรแล้ว
เห็นภาพหรือยัง
เห็นแล้ว คิดแล้ว
สู้หรือเปล่า
เอาให้เสร็จ
เออ
ผมคนมีความรับผิดชอบ
เออ
ช่วงนี้โรเบิร์ตต้องมา
ก็ ค่าตัวก็ไม่ต้องเอา
โรเบิร์ตต้องมา
ทำไม
สู้ใหม่ๆโรเบิร์ตต้องมา
<laughs> ไม่เป็นไรเรามีผู้ใหญ่บ้านแถวนี้เราไม่ต้องกลัวครับเราจะไว้บ้านผู้ใหญ่บ้านได้เพราะเรามีทีมงานแล้ว นี่ฮะเสียงผู้ใหญ่บ้านครับเนี่ย สนุกสนานเลยกันเนาะ เฮฮาครับผมเนาะความสุขทุกท่านครับวันนี้ ตั้งวงกันครับเนี่ยบรรยากาศทีมงานพวกเรา ก็จะประมาณนี้ฮะ วันพักผ่อนครับ ขุด1 วัน พัก2 วัน ผู้จัดการเราก็เล่นเกมเหมือนเด็กน้อยครับ ไหน เปิดดูคลิปของเสี่ยสุรัตน์ใช่ไหม ดูหน่อยดูหน่อยดูหน้าหน่อยได้ดูคลิปของใคร
เปียกไอ้น้อยให้สะดุ้งเปียกให้สะดุ้งไงแรงกลางของเพอะกระเรง มึงเร็วเนาะ มึงจะไปคอนเทนต์ไหม
มันจะเผลอครับผมเรื่องอากาศเรื่องของ อะไรนะ
ฟังเพลง
ฟังเพลง เนี่ย อันนี้ก็หยอกๆครับคุยมาคุยกับผู้จัดการนะครับว่ายังไงเป็นไปยังไงชีวิตพวกเราจะรอดหรือเปล่า จะอยู่แบบไหน กับหน้างานนี้ ผู้จัดการนี่ไม่กล้ากลับบ้านเลยเนาะต้องเสร็จใช่ไหม
กลับไม่ได้ครับเขาไม่ให้กลับ ใจจริงผมถึงบ้านแล้ว
ใจนะ ใครไม่ให้กลับครับ
ครับ
ใครไม่ให้กลับ
เถ้าแก่เอาเถ้าแก่ชอบเอาเปรียบครับผม
<laughs>
ทำงานมา4 เดือนผมได้ประมาณ10,000
เออ
คิดในใจมันให้เดือนละ2,000มั้ง เออเว้ยมันน่าใช่ 2,500
กินฟรีกินฟรีไหม
กินอยู่นะครับก็ตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเห็ดครับเช้าเก็บเห็ด
กินฟรีไหม กิน เออ
ตอนเย็นก็หว่านปลา
เออ
สุดยอดครับ
กินฟรีอยู่ฟรี ข้าวฟรี
โอ้เจริญ
เอา
สุดยอดเลยครับ
ข้าวฟรีอยู่ฟรี กินฟรีนอนฟรี
ยอมคุ้มคุ้มครับคุ้ม
คุ้มไหม
คุ้ม
ถือว่าบริษัทนี้ใช้ได้ไหม
บริษัทอะคุ้ม
<laughs> ความสัมพันธ์เราเป็นอะไรกันครับ
หืม
เป็นอะไรกัน
ที่ค่ากิตติมศักดิ์
ก็ช่วยๆกันไปเศรษฐกิจมันไม่ดี
นอนก่อนนอนก่อน
ช่วยๆกันไปครับช่วงนี้ต้องช่วยกันก่อน
ไม่ไหวแล้วครับ
ไม่มันถ้าไม่ช่วยพี่เราจะช่วยใครครับ
เด็กสะดุ้งเวียกเขาก็จะว่าให้โมงเงือกเวียก งง มันก็สิไรมง กูบิดกูเชื่อสะดุ้งเหรอ
มีแต่คนคอมเมนต์มา น้องพี่วงได้ดูคอมเมนต์น้องไหม <laughs> ในคอมเมนต์นะ คอมเมนต์เยอะเลย ตอนนั้นถ่ายรถกันขับรถนะ น้องพี่วงเล่นแล้ว ขับรถน้ำมันหมด <laughs> เนี่ยน้องพี่วงครับผม ก็ช่วงนี้ก็ยังสติสัมปชัญญะอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่ครับเนาะ ทีมงานสนุกสนานมากเลย
โอ้
อะไร ฝนไม่หยุดนะครับ ว่าจะกลับบ้านก็ไปไม่ได้ครับ รถผมจอดอยู่ห่างจากนี้ประมาณ 200 เมตรครับ 300 เมตรครับ แต่ต้องเดินขึ้นไปฮะ
คูโบต้าเยอะ คูโบต้า
ขับคูโบต้าไป
เออ ไม่ได้จอดไว้เดี๋ยวเดินไปเอา
อ๋อ
ไม่จอดไว้ข้างล่างนะ ตรงป่า
ทรมานมากเลยชีวิตครับ ถ้าไม่ทำไม่ได้ขับ
ลงไปก็หมดทางไปแล้ว
หมดทางไปไหม ต้องขับรถไถไป ชีวิต โอ้ยอะไรนะขับอะไรนะ ขับรถขุดไป
อืมไปคูโบต้าไป
คุณไปพร้อมผมไหมล่ะ
เออ
ไปด้วยกันไหมล่ะ
ก็นั่นแหละ
ไปฮะไปเอาไป
ก็มีวิธีเดียวที่ออกไปได้
โอ้ฮะดีฮะ
ถ้าเป็นรถยนต์จบแล้ว
ครับผมสุดยอดครับ
ยิงมีน้ำมันอยู่รถนี้
แก้ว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 
ออกไปได้ไม่ได้
ใส่หน่อย ให้ไปเดให้ไปเดเพื่ออะไรกันนี่ให้ไปเดเพื่อ ให้ไปเดให้ไปเดไปเลยครับอะไรอยู่นี่เลย อ่ะ บรรยากาศครับ จบแล้วครับพี่น้อง งานนี้ หยุดยาวแน่นอนครับ น่าจะยาว น่าจะยาวครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ขึ้นคูโบต้าครับ ไป ขึ้นรถต่อครับเนาะ นั่งเจ้าคูโบต้ายูอาครับ